คลิปนี้พาทุกคนมาหวีดน้องลิซ่าค่ะสำหรับล่าสุดนะคะน้องลิซ่าเดินทางถึงสถานีวิทยุ NRJ ค่ะแล้วก็กำลังเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับเลยอุ้ยลุควันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะใส่เสื้อลายเสือค่ะทุกคนมัดผมเกล้าขึ้นไปยิ้มน่ารักสดใสเป็นทรงผมที่น่ารักมากๆเลยนะคะเต้าลิสใครขอลายเซ็นนะคะน้องลิซ่าก็จัดให้ค่ะกับหมู่แฟนๆซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแฟนคลับเขาก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วล่ะว่าจะไปหาน้องลิซ่าที่สถานีนะคะแค่ทางสถานีติดป้ายต้อนรับน้องลิซ่าทุกคนก็รู้เลยแหละค่ะว่าเต้าลิสจะไปแหมล่าสุดน่ารักมากๆคลิปนี้เพื่อนๆก็เซ็นลายเซ็นไปเลยสิคะอิจฉาคนที่ได้ไปหาน้องลิซ่านะคะเนี่ยช่างแต้มบุญเสียนี่กระไรแล้วก็อยู่จังหวะที่น้องลิซ่ามาถึงด้วยมีทั้งรูปภาพและก็คลิปนะคะอันนี้แอดเจอเบื้องต้นก็คือเป็นคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวถ้ามีโมเมนต์เพิ่มเติมจะนำมาเม้าท์มอยเป็นการต่อไปนะคะและก็นอกจากนี้ค่ะล่าสุดพี่แฟนคลับท่านนี้นะคะก็คือได้ลายเซ็นของน้องลิซ่าค่ะพร้อมกับนำมาขิงนะคะพร้อมกับโพสต์รูปภาพน้องลิซ่าชู2นิ้วให้ค่ะแต้มบุญมากๆก็คือเป็นโปสการ์ด rockstar นั่นเองนะจ๊ะอุ้ยดีงามพระรามแปดสุดๆน่ารักมากค่ะแม่เสือสาวแก้มพองนี่คือคลิปแรกนะคะเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมจะนำมาเม้าท์มอยเป็นการต่อไปค่ะทุกคน
Okay.
Thank you. Thank
Oh, faites passer les voitures. Non, c'est
It's fun. Fun. Yes, so much fun.
Oh my God.
You're so pretty.
So pretty, Lisa.
Thank you.
Lisa?
Okay.
Oh my God. I love your outfit, Lisa. Oh my God. You're so pretty. Oh my God.
I don't even know who.
Oh my God. Lisa.
Lisa,
So pretty.
I love you, Lisa.
Thank you so much.
My God, Lisa, I love you. Lisa, can we get a selfie?
Oh, me too.
I love you, Lisa.
Lisa. Goodbye, goodbye, Lisa.